สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการยืนยันแพ็ค Player of the Week นะครับหลังจากพี่โคเขาปล่อยภาพออกมานะครับเป็นภาพเงาของนักเตะสองคนที่ติด boost ที่จะมาในสัปดาห์นี้นะครับก็คือวันพฤหัสที่ สิบห้า เดือนที่สองนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากการลงคลิปนี้นะครับก็คือหลังจากการอัปเดตนะครับนักเตะสองคนนี้จะมาอย่างแน่นอนแล้วก็ติด boost ทั้งสองคนนะครับ ภาพแรกจะเป็นใครไปลุ้นกันครับผม คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้ครับจากนี่เลยครับ เรอัลมาดริดทุกคนคนนี้เลยครับต้องชายคนนี้เลย ชายคนนี้เท่านั้น จูดเบลลิงแฮมทุกคนดูเงาเหมือนกันเด้แต่ผมจะใส่ขอบสีแดงไปหน่อยนะนี่ครับทุกคน โห เหมือนกันอย่างกับแกะ จูดมาอีกแล้วนะร่างก่อนขนาดยังไม่มี boost ยังเก้าเก้าร้อยอ่ะบางร่างอ่ะ ผมว่าร่างนี้เผลอๆมีทะลุร้อยหนึ่งนะ มีร้อยเอ็ดอ่ะแบบหนึ่งร้อยร้อยเอ็ดอ่ะร่างนี้นะไม่รู้ว่าจะมาในสไตล์ไหนทุกคนนะ ขอมาในสไตล์ดีๆด้วย Hole player อะไรเงี้ย creative playmaker สวยๆอะไรเงี้ยเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮม ผมบอกเลยว่าน่าจะโกงน่าดูครับสำหรับนักเตะคนนี้ ตัวต่อไปครับผมเป็นใครไปไม่ได้ครับทุกคนใครเห็นเงาผมว่าก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าเป็นใคร นี่ครับผม คนนี้เลยครับต้องชายหนุ่มคนนี้เลย ตื่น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 ฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้โห อีลิงเบลฮาแลนด์ทุกคนดู เงาเหมือนกันเด้เลย ฮาแลนด์ล่างนี้ผมว่ามีร้อยเพราะติด boost เขียวด้วยเนี่ยทุกคนดู boost เขียวดิเนี่ย เพราะว่าติด boost เขียวด้วยทุกคน ผมว่าล่างนี้มีร้อย ไม่ร้อยก็นู่นอ่ะ ไม่ไม่ร้อยก็เก้าเก้าไม่เก้าเก้าก็ร้อยหนึ่งอ่ะทุกคนร่างนี้สมสำหรับนักเตะสองคนนี้มาแน่นอนนะครับหลังอัปเดตเตรียมทองกันไว้ให้ดีนะครับสำหรับใครอยากได้นักเตะคนไหนในสองตัวนี้ลองคอมเมนต์มาดูนะส่วนตัวผมอยากได้ฮาแลนด์เพราะว่าผมมีจูดทั้งหมดสองร่างแล้ว แต่ถ้ามาจูดอีกตัวก็ยังดีเพราะว่าเป็นจูดติด boost สองตัวนี้ใครก็ได้อ่ะพูดตรงๆ แต่อยากได้จริงๆคือฮาแลนด์เพราะว่าไม่เคยเปิดได้จริงๆใครอยากได้ลองตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง สองพัน subscribe แล้วนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ